วิววิธีติดตั้งวัดรอบรถเกี่ยวนะครับดิจิตอลนะครับผมเราจะเอาสัญญาณยังไงนะครับอันดับแรกนะครับผมคันนี้เป็นเครื่อง แปด อี แปลงมานะครับ มันก็จะมีเซ็นเซอร์ของเดิมมานะครับ ตัวนี้จะใช้ไม่ได้นะครับ ดังนั้นเราจะเอาช่องนี้เลยนะครับ ช่องที่เราไว้ดูนี่เลยฮะการสร้างแถบมันก็เอาตัวเชื่อมนะครับเชื่อมแบบนี้เลยนะครับ หลังจากเราเชื่อมนะครับ เราให้มันนูนๆนิดนึงนะครับ นูนประมาณเบอร์แปดนะครับ ทีนี้เราก็จะเอาด้ามบล็อกนะครับ ตีให้มันแบนหน่อยนะครับ ตีให้หัวมันสวยหน่อย แล้วก็ตั้งระยะเซ็นเซอร์นะครับ วิธีติดตั้งก็ไม่ได้ยากนะครับผมหลังจากเราติดตั้งเสร็จก็ประมาณนี้เลยนะครับ อ่าเราก็มีแยกขายทั้งหน้าจอ หน้าจอกับเซ็นเซอร์ อันนี้แยกขายได้ หรือใครจะเพิ่มขา ขายึดไปก็ได้ คันนี้ผมมาทำเทอร์โบด้วย ผมก็จะมีวัด boost ให้หนึ่งชุดนะครับ ก็ขานี้หนาสองมิลนะครับผมไปเชื่อมนั่งได้เลยนะครับ หรือว่าจะไปเจาะใส่ก็ได้ ผมมีที่เจาะให้อยู่นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้ยากเลยนะครับเนี่ยสายไฟแล้วก็มาประมาณนี้เลยนะครับ สายไฟนี้ก็เป็นสายเราซื้อตามร้านสายไฟทั่วไปนะครับ ผมเป็นสายหนึ่งมิลก็พอนะครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้สายดินนะครับ ก็ลงโครงรถนะฮะสายดินก็ลงโครงรถ สายไฟเส้นหนึ่งที่ออกจากสวิตช์กุญแจตรงนี้ เราจะทำ อ่าอีกอย่างหนึ่งผมเมื่อกี้ลืมให้ดูนะครับ ก็คือผมจะมีฟิวส์ฟิวส์ตัวหนึ่งนะใครจะเพิ่มฟิวส์ก็ได้นะครับ ฟิวส์ตัวนี้จะมาควบคุมทั้ง วัดรอบหรือใครจะเพิ่มเกจวัดอุณหภูมิก็เอาไฟเส้นเดียวกันนี้ได้ มันจะไม่ต้องไปดึงฟิวส์ที่อื่นมาเลยนะครับผมนะประมาณนี้สวยๆให้เลยครับผมของดีมีประโยชน์แน่นอนนะครับผมวัดรอบแม่นวัดรอบเป๊ะแน่นอนครับเพราะว่าตัวนี้เอาจากสัญญาณไฟวินนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูตรงเซ็นเซอร์นะครับเดี๋ยวเปิดให้ชมก่อน ปั๊บนี่ฮะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเป็น แอล อี ดี นะครับผมกันน้ำนะครับผมพวกนี้กันน้ำนะครับนี่เลยครับเรามาถึงตรงเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ก็ไม่ได้มีอะไรยากนะครับผมก็ใส่ตรง อ่าน็อตตรงนี้ได้เลยนะครับตัวนี้ผมจะเป็นน็อต ที่ผมเจาะเพื่อปรับระยะแล้วนะตัวนี้ผมเจียหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อให้ระยะเซ็นเซอร์โอ้มันมืดหน่อยนะครับลูกค้าหัวเซ็นเซอร์กับหัวที่ผมเชื่อมให้ดูก่อนหน้านี้ให้มันห่างกันประมาณหนึ่งมิลนะครับผมก่อนเราจะติดเครื่องเราเอาประแจเลื่อนนะครับ หมุนท้ายเครื่องดูก่อนนะครับหมุนหน้าหมุนหลังดูก่อนระวังมันติดระวังมันชนนะครับก็ตรงนี้ก็แค่ว่าน็อตปรับระยะนะครับผมตอนนี้ผมเขาใส่แบบปรับระยะนะครับก็ใส่ได้เลยนะครับผมเนี่ยโหเซ็นเซอร์ก็ใส่ตรงนี้นะครับผม รอบแม่นแน่นอนนะครับไฟชาร์จไขว้ชาร์จเบาเราไม่ต้องไปสนใจเรื่องไดชาร์จเลยครับตัวนี้เอาเซนเอารอบจากเซ็นเซอร์นะครับใส่ได้ทุกรุ่นนะครับผม เราจะดัดแปลงใส่รุ่นไหนก็ได้เหมือนผมบอกรุ่นนี้เป็นอ่า เจ โอ แปด อี มันมีเซ็นเซอร์เก่าตรงนี้อยู่แล้วนะครับแต่เราไม่ใช้มันใช้ไม่ได้เราก็จะไปใช้ตรงนี้แทนนะครับก็ประมาณนี้ ก็คันนี้ผมมาติดตั้งเทอร์โบด้วยผมก็เลย ทำวัดรอบให้ลูกค้าด้วยนะครับหากสนใจเรื่องเซ็นเซอร์ก็สั่งผมได้นะครับผมทักเข้ามาในอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับสั่งได้ครับผมเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศไทยนะครับผมก็ราคาเริ่มต้นชุดละ สองพันแปดร้อย นะครับนี่ครับผมราคาครับผมถูกใจไม่มีคำว่าแพงนะครับผมใครจะเอาเกจวัดอุณหภูมิด้วยก็สั่งไปได้เลยนะครับ ส่วนเกจวัดอุณหภูมิเนี่ยเราก็จะใส่ตรงนี้ของรถเกี่ยวนะครับถ้าเป็นตระกูลฮีโน่นะครับผมหรือมิตซูนะครับมันก็จะเป็นเกลียวสามต่อแปดนะครับเป็นเกลียวใหญ่นะครับก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับก็ประมาณนี้ครับผม